ขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุมก.ขอนแก่นช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านติดตามรับฟังรายการเกษตรอีสานแก้จนดำเนินรายการโดยสมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สาขาขอนแก่นค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตรอีสานแก้จนจากสถานีวิทยุมก.ขอนแก่น ในวันนี้อาจารย์สรินดาก็จะมาบรรยายต่อในเรื่องของ จุลินทรีย์ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารทางด้านการเกษตรของเรา ให้เป็นผลิตภัณฑ์อาหารหมัก ที่มีประโยชน์มีคุณค่า แล้วก็สามารถจำหน่ายได้ ในราคาที่สูงกว่าการจำหน่ายเฉพาะ วัตถุดิบเริ่มต้นจากภาคเกษตรกรรมนะคะ เมื่อวานนี้อาจารย์ก็ได้พูดถึง ลึกเข้าไปถึง ผลที่จะได้มาจากการใช้แบคทีเรีย ติดสีน้ำเงิน นะคะที่อยู่ในกลุ่มที่ใช้น้ำตาลที่อยู่ในวัตถุดิบ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลที่อยู่ในน้ำนมน้ำตาลที่อยู่ในข้าวเจ้าสุกข้าวเหนียวต่างๆที่เราผสมเข้าไปในอาหารหมักดองนั้น มันสามารถที่จะเปลี่ยน ให้เป็นน้ำตาลที่มันจะเอาไปใช้ในการเติบโตในการเจริญของมันค่ะโทษทีไม่ใช่เติบโตนะคะในการเจริญของมัน โดยจะเปลี่ยน ให้น้ำตาลนั้น ไปเป็น กรดแลคติก ด้วยวิถีของการหมักนะคะซึ่งเป็นวิธีการใช้น้ำตาลประเภทหนึ่ง ที่ มีความต้องการออกซิเจนในปริมาณน้อยๆในกระบวนการหมักอันนี้นะคะจุลินทรีย์ไม่ต้องการออกซิเจนมากมายในการที่จะ เข้าไปเปลี่ยนน้ำตาลให้เป็นกรดแลคติก แล้วอาจารย์ก็ได้พูดไปถึงเกี่ยวข้องกับว่า กรดแลคติกเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วมันมีผลประโยชน์มีผลพลอยได้อย่างไรบ้างมีผลดีต่อผลิตภัณฑ์อย่างไร ในวันนี้อาจารย์ก็ จะพูดถึง ในเรื่องของ สิ่งที่อาจารย์ได้ทิ้งท้ายไว้ถ้าอาจารย์จำไม่ผิด ก็คือการที่ผู้ประกอบการจะต้องถึงแม้ว่าผู้ประกอบการนั้น จะได้ทำ ผลิตภัณฑ์แปรรูปผลิตภัณฑ์ วัตถุดิบของผู้ประกอบการให้เป็นอาหารหมักดองเนี่ยอาหารหมักเนี่ยนะคะ แล้วต้องการที่จะไปขออย.ต้องการที่จะทำให้เพิ่มคุณมูลค่าโดยการใช้ เชื้อที่มีประโยชน์ต่อ ร่างกายของผู้บริโภคนั่นก็คือเชื้อโปรไบโอติก ซึ่งส่วนใหญ่โปรไบโอติกก็จะเป็นเชื้อพบได้มาก ในแบคทีเรียกรดแลคติกกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับอาหารหมักนี่แหละค่ะ แต่อย่าลืมที่อาจารย์พูดไว้แล้วว่าต้องมีวิธีการตรวจสอบ การที่มันจะมีสมบัติเป็นโปรไบโอติกดังที่อาจารย์ได้เรียนไปแล้วใน คราวที่แล้ว ทีนี้ ในกระบวนการหมักอาหารหมักดองนี้ซึ่งจะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารพื้นบ้านหรือจะเป็นประเภท1ตำบล1ผลิตภัณฑ์หรือ OTOP เนี่ยค่ะ อย่างไรก็ตามผู้ประกอบการจะต้องรู้หลักการสุขอนามัยพื้นฐาน และหลักการปฏิบัติที่ดีที่เราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า GMP นะคะ Good Manufacturing Practice ซึ่งในการนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์อาหารหมักดองเนี่ย โดยเฉพาะอาหารหมักเนี่ย มันจะต้องทำด้วยความสะอาดทุกขั้นตอน นะคะมีการตรวจเช็คทุกอย่าง และมีสิ่งที่ พวกเราผู้ประกอบการในปัจจุบันจำต้องเรียนรู้จากบรรพบุรุษ ว่าเขาทำการหมักปลาทำการหมัก หมูบดเนี่ยให้ออกมาเป็นแหนมให้เราทานได้โดยปลอดภัยได้อย่างไร ทั้งที่ เขาไม่รู้มาก่อนว่า มันจะมีแบคทีเรียที่มีประโยชน์หรือมีโทษอย่างไรเมื่อเขาเอา หมูไปหมักกับข้าวเจ้าสุกแล้วใส่กระทงกระเทียมเข้าไปอะไรอย่างนั้นนะคะหรือคนที่ผลิตปลาส้มเองก็ตามเขาก็ต้องเริ่มต้นด้วยปลาที่สะอาด อะไรแบบนี้สิ่งหนึ่งที่จำเป็นเลยค่ะนอกจากเรื่องความสะอาดมีอนามัยสูงขนาดนั้นแล้ว จริงๆอีกสิ่งหนึ่งก็คือ การที่ พยายามสร้างเงื่อนไขหรือสภาวะ ในการผลิตอาหารหมักของท่านเนี่ย ให้อยู่ในสภาวะที่เอื้อ อำนวยให้หรือส่งเสริมให้กับแบคทีเรียพึงประสงค์อันได้แก่แบคทีเรียกรดแลคติก ที่ผลิตกรดแลคติกแล้วทำให้เราได้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีรสเปรี้ยวมีเนื้อสัมผัสใหม่ได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมานะคะ ให้เขาเจริญ โดดเด่นเพิ่มจำนวนเพิ่มลูกเพิ่มหลานของเขาเนี่ย ปริมาณมากครอบคลุมไปทั้ง ก้อนแหนมของเราหรือ ปลาส้มทั้งตัวของเราหรือชิ้นปลาของเราทั้งชิ้น โดยที่ จุลินทรีย์ไม่พึงประสงค์จุลินทรีย์ก่อโรคอื่นๆนั้นจะ เจริญแข่งกับมันไม่ได้เลย อันที่หนึ่งเลยค่ะ ก็คือเราอาศัยการที่เราเรียนรู้นิสัยของเขารู้ว่า สภาวะอะไรที่จะทำให้เขาเนี่ยเจริญได้มากกว่าคนมากกว่าแบคทีเรียอื่นๆหรือจุลินทรีย์ชนิดอื่นๆที่ปะปนมาจากวัตถุดิบและเครื่องปรุงของเรา ก็คือการที่มันมี สมบัติที่ใช้น้ำตาลโดยวิถีหมักเนี่ยแหละค่ะ มันไม่ต้องการออกซิเจนในการเจริญ ออกซิเจนไม่เป็นพิษต่อการเจริญของมัน นะคะในขณะเดียวกันมันก็ไม่ได้ว่าต้องการออกซิเจนมากมายในการเจริญมันเพียงต้องการสภาวะที่มีออกซิเจนปริมาณน้อยๆ เพื่อที่มันจะได้ใช้น้ำตาลด้วยวิธีการหมักแล้วเปลี่ยนน้ำตาลที่อยู่ในเครื่องปรุงหรือวัตถุดิบของเรานั้นให้เป็นกรดแลคติก เพราะฉะนั้น บรรพบุรุษของเราจึงบอกว่าการเอาแหนมเอาหมูมาคลุกหมูบดมาคลุกต่างๆนั้นน่ะ แล้วทำไมเขาจะต้องมีการห่อด้วยใบตองหลายๆชั้นทำไมไม่ใช้ใบตองแค่ชั้นเดียวทำไมต้องเปลืองใบตองขนาดนั้นทำไมต้องใช้ใบกล้วยมากมายแล้วก็ต้องระวังไม่ให้ใบกล้วยแตกไม่ให้ใบตองแตก หรือการหมักปลาส้มจะต้องอัดกันแน่นอยู่ในหม้ออยู่ในกระมังนะคะ แล้วพยายาม เหลืออากาศที่บริเวณเหนือบนปากหม้อของคุณให้น้อยที่สุดคือแพ็คปลามาเพราะต้องการทำให้เกิดสภาวะ ที่ในการหมัก แหนมของเราในการหมักปลาของเราหมักไส้กรอกอะไรของเราเนี่ยค่ะ ให้อยู่ในสภาวะที่มีอากาศหรือมีปริมาณออกซิเจนน้อยๆในบริเวณนั้น บรรพบุรุษของเราก็เลยบอกว่าจะต้องมีการห่อ หมู ห่อปลาส้มฟักของเรานะคะส้มฟักของเรานั้นให้แน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้ ต้องการเปรี้ยวเร็วยิ่งมัดแน่นยิ่งดีอะไรทำนองนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะเป็นการบอกเกษตรกรให้ทราบว่าเหตุผลเบื้องหลังของการที่ ทำไมต้องมีการมัดและใช้ใบตอง หลายๆชั้นในการทำแหนมของเรา หรือปัจจุบันใช้หลอดพลาสติกหรืออะไรฮะถุงพลาสติกขนาดยาวที่ค่อนข้างหนา นะคะเพื่อ เป็น อะไรอะตัวฉนวนกั้น ให้อากาศเนี่ยฮะที่มีปริมาณออกซิเจนน้อยให้มีอากาศที่มีปริมาณออกซิเจนในบรรยากาศประมาณ 21% ในบรรยากาศเนี่ยนะคะให้เข้าสู่ก้อนแหนมที่เขาทำเนี่ยอย่างน้อยๆ นะคะด้วยปริมาณน้อยนะคะแล้วก็รัดแน่นนะคะอีกครั้งหนึ่ง นะคะเพราะแบคทีเรียพวกนี้ ต้องการปริมาณออกซิเจนในการ เจริญของเขาเนี่ยน้อยกว่าจุลินทรีย์กลุ่มอื่นที่ปะปนมาอะไรเหล่านั้นก็จะทำให้เขาเพิ่มจำนวนเติบเจริญได้ในอัตราที่เร็วกว่า จุลินทรีย์กลุ่มอื่นๆนะคะที่อยู่ใน การหมักของเรานะคะอันนั้นก็คือสิ่งที่อาจารย์จะบอกไว้ ทีนี้อาจารย์จะไปต่อแล้วนะคะเราพูดเกี่ยวกับแบคทีเรียกรดแลคติกซึ่งเป็นแบคทีเรียที่เกี่ยวข้องกับอาหารนะคะมนุษย์รู้จักมาตั้งแต่แรกๆเลยนะคะจนกระทั่งสามารถที่จะเอานำมาใช้ในการแปรรูปอาหารไม่ว่าจะเป็นแปรรูปอาหารจากนมนะคะยาคูนมเปรี้ยวบีทาเก้นอะไรต่างๆเหล่านั้น อาจารย์ทิ้งท้ายว่าแบคทีเรียนั้นมี2ชนิดใช่ไหมคะจากการย้อมติดสีด้วยนักวิทยาศาสตร์นะคะเขาก็คิดค้นขึ้นมาทำให้แบ่งแบคทีเรียออกได้เป็น2กลุ่มใหญ่ๆแบคทีเรียที่ย้อมแล้วเอาสีมาย้อมแล้วติดสีม่วงหรือติดสีน้ำเงินซึ่งได้แก่แบคทีเรียกลุ่มที่เป็นแบคทีเรียกรดแลคติก ก็จะมีแบคทีเรียอีกกลุ่มหนึ่งที่ติดสีแดง ซึ่งส่วนใหญ่อาจารย์ก็พูดไปแล้วว่าแบคทีเรียสีแดงนั้น ส่วนใหญ่จะ มีสมาชิกที่จะเป็นเชื้อที่ไม่พึงประสงค์นะคะกลายเป็นเชื้อโรคเชื้อก่อโรค กลายเป็นเชื้อที่ไม่พึงประสงค์ที่จะ สะท้อนให้เห็นความไม่มีสุขอนามัยของผู้ประกอบการท่านอยู่ในตามมาตรฐานมผช.ของผลิตภัณฑ์ต่างๆทางด้านจุลินทรีย์ว่าห้ามไม่ให้ตรวจพบหรือจะตรวจพบได้ในปริมาณเท่านั้นเท่านี้พวกนั้นโดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแบคทีเรียที่ติดสีแดงนะคะ แต่จริงๆแล้วอาจารย์ก็เกริ่นไว้นาทีแรกแล้วว่า ถ้ารู้จักกับอาจารย์นั้นอาจารย์อยากจะให้รู้จักกับอาจารย์แล้วว่ารู้จักการใช้จุลินทรีย์แล้วก็คิดบวกกับจุลินทรีย์ดังนั้นอาจารย์ก็เลยจะเสนอ บรรยายนิด นิดหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของแบคทีเรียติดสีแกรมลบที่มีประโยชน์ในอุตสาหกรรมอาหารเช่นกัน มันสามารถผลิตกรด ออกมาได้เหมือนกันทั้งๆที่มันไม่ใช่แบคทีเรียกรดแลคติกนะคะ อันนั้นก็คือแบคทีเรียติดสีแกรมลบที่เราเรียกว่าแบคทีเรียสร้างกรดน้ำส้มสายชูค่ะ น้ำส้มสายชูที่เรารับประทานกันในพริกดองในเวลาเราทานก๋วยเตี๋ยวทานก๋วยเตี๋ยวราดหน้าก๋วยเตี๋ยวต้มยำอะไรเหล่านี้เนี่ย ปกติ โดยทั่วไปจะเป็นน้ำส้มสายชูกลั่น จากการใช้กระบวนการผลิตทางเคมีค่ะ แต่ก็จะมีน้ำส้มสายชูอีกประเภทหนึ่งที่สามารถผลิตได้โดยวิธีการใช้การหมักจากจุลินทรีย์หรือแบคทีเรีย ที่ติดสีแดงนะคะแล้วมีชื่อตัวของเขานามสกุลของเขาว่า Acetobacter aceti แล้วก็จะมีแบคทีเรีย ติดสีแกรมลบรูปร่างเป็นแท่งเหมือนกันอย่างนี้อีกค่ะแต่ติดสีแดงเป็นแกรมลบนะคะอาจารย์จะติดเนื่องจากว่าเป็นนักวิชาการมา ติดสีแดงที่เรียกว่าติดสีแกรมลบเนี่ยนะคะ ก็จะมีแบคทีเรียอีกกลุ่มหนึ่งที่เอาไปผลิตอาหารที่เรารู้จักเป็นอาหารหวานเลยค่ะ คือวุ้นมะพร้าว วุ้นมะพร้าวที่เกิดจากแบคทีเรีย Acetobacter xylinum เห็นไหมฮะ นามสกุลก็จะไม่เหมือนกับ แบคทีเรียติดแท่งสีแดง ติดย้อมติดสีแดงที่ไปผลิตกรดน้ำส้มสายชูแหละ นะคะแต่ถ้าดูจากกล้องจุลทรรศน์แล้ว ก็จะมีการแล้วก็ย้อมสีก่อนสองกล้องเนี่ยนะคะก็จะเห็นเป็นติดสีแดงค่ะ เพราะฉะนั้นแบคทีเรียพวกนี้ ก็มีประโยชน์นะคะถ้าหากว่าเป็น Acetobacter นะคะแล้วมีนามสกุลเป็นหรือเป็นชนิดค่ะถ้าพูดให้ถูกหลักวิชาการเลย เราเรียกว่าสปีชีส์ด้วยซ้ำนะคะ ก็จะเป็น Acetobacter aceti ผลิตกรดน้ำส้มสายชูด้วยวิธีการหมัก หรือจะกลายเป็น แบคทีเรียที่ทำให้ น้ำผลไม้ กลายเป็นวุ้นค่ะผลิตวุ้นมะพร้าวออกมาเพราะเขาใช้น้ำมะพร้าว วุ้นมะพร้าวเป็นที่รู้จักกันทั่วไป วุ้นมะพร้าวของแท้จะต้องเป็นวุ้นมะพร้าวที่เกิดขึ้น จากการกระทำของแบคทีเรียนะคะ ที่ชื่อว่า Acetobacter xylinum นะคะมันจะเป็นแบคทีเรียที่เปลี่ยนไม่เหมือนกันเลยค่ะต้องการออกซิเจนในการเจริญของมันเป็นอย่างมาก มันจะเจริญอยู่บนผิวข้างบนของน้ำมะพร้าวที่กำลังผลิตวุ้นมะพร้าวเนี่ยค่ะแล้วมันก็จะผลิตวุ้นเนื้อวุ้นออกมานะคะสารถักทอเป็นใยแน่นเลยอยู่บน น้ำมะพร้าวบนน้ำผลไม้นานาชนิดไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำมะพร้าวแต่ถ้าเป็นวุ้นมะพร้าวนะมาจากน้ำมะพร้าวแน่นอน ประเทศที่ผลิตเป็นแรกๆออกมาเลยเป็นประเทศฟิลิปปินส์ค่ะเขาเรียกวุ้นมะพร้าวของเขาว่า nata de coco coco ก็คือมาจากมะพร้าวหรือน้ำมะพร้าวนะคะ nata ก็คือตัววุ้นนะคะ ก็เกิดจากการกระทำของจุลินทรีย์พึงประสงค์คือแบคทีเรียตัวนี้นะคะเรารับประทานวุ้นได้ แล้วก็ผลิตน้ำส้มสายชูก็ต้องเป็น Acetobacter aceti นะคะแล้วก็สปีชีส์หรือว่านามสกุลของมันเนี่ยก็เอามาใช้เป็นการเรียกชื่อกรดอินทรีย์ตัวนี้ค่ะว่ากรดอะซิติกหรือกรดน้ำส้มสายชูนะคะก็ใช้วิธีการกระบวนการหมักเช่นกันเราจะพบว่าจะมีน้ำส้มสายชูหมัก ซึ่งจะเกิดขึ้นจากการใช้น้ำผลไม้นี่แหละค่ะ ถ้าเป็นทางฝรั่งเขานะคะ เขาจะใช้คำว่าเอาน้ำแอปเปิลมาหมักก็ได้ค่ะเราเรียกว่า cider นะคะ ก็อร่อยดีค่ะนะคะก็มีกลิ่นนะคะ ก็จะมีการหมักเนี่ยค่ะมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะแบคทีเรียชนิดใดชนิดหนึ่งโดยเฉพาะด้วยค่ะในความเป็นจริงถ้าลึกๆเข้าไปเนี่ยมันจะมีจุลินทรีย์ ตัวอื่นร่วมด้วยช่วยกันอีกเหมือนกันที่เป็นพึงประสงค์ด้วยนะคะร่วมด้วยช่วยกันสร้างรสชาติสร้างอัตลักษณ์ของผลิตภัณฑ์อาหารหมักเหล่านี้ คนละอย่างกันนะคะในแต่ละชนิดก็จะมีจุลินทรีย์ที่เขาทำงานร่วมกันเนี่ยค่ะนะคะเกิดเป็นรสชาติของผลิตภัณฑ์เหล่านั้นเหมือนกับปลาส้มหรือแหนมเนี่ยค่ะก็ไม่ได้มีแบคทีเรียกรดแลคติกอย่างเดียวแต่แบคทีเรียกรดแลคติกตัวผลิตกรดแลคติกเป็นตัวเริ่มที่จะทำให้เกิดรสเปรี้ยวในผลิตภัณฑ์เป็นตัวเริ่มที่จะทำให้เกิดเนื้อสัมผัสใหม่ ในขณะเดียวกันมันยังมีกลิ่นรสที่หอมบางเจ้าทำไมมีหอมหอมหรืออะไรในปลาส้มเขาก็พบว่าจะมีแบคทีเรียชนิดอื่นหรือมีจุลินทรีย์ชนิดอื่นอยู่ร่วมด้วย ยกตัวอย่างเช่นจุลินทรีย์กลุ่มยีสต์นะคะก็จะเป็นตัวที่ทำให้รสนั้นมีกลิ่นหอม ภาษาอังกฤษเรียกว่าอโรมานะคะคือมีกลิ่นหอมชวนรับประทานขึ้นมานะคะก็จะมียีสต์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยอาจารย์อาจจะพูดถึงเกี่ยวกับจุลินทรีย์อีกกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าเชื้อราที่อาจารย์พูดทิ้งท้ายไว้น่าจะเป็นเทปรายการที่2ที่ว่าเป็นการค้นพบและทำให้เกิด อุตสาหกรรมจุลินทรีย์ขึ้นมาอันนั้นเราก็จะเรียกว่าเป็นจุลินทรีย์ผลิต ยาปฏิชีวนะประเภทเพนิซิลลินนะคะแต่จริงๆแล้วเชื้อราเองเนี่ยค่ะซึ่งเป็นจุลินทรีย์ประเภทที่เป็นชั้นสูงกว่าแบคทีเรียนะคะเป็นพวกที่มี มีเป็นลักษณะเป็นเส้นใย นะคะนิวเคลียสของเขามีผนังหุ้มที่เรียกว่า มีภาษา ทางการภาษาอังกฤษว่ายูคาริโอติกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะ แม่บ้านก็รู้ประดับความรู้เอาไว้ไม่ใช่ค่ะชาวเกษตรกรได้รู้เอาไว้ทีนี้กลับมาที่ เชื้อราเนี่ย เชื้อราเนี่ยค่ะ ถ้าเรา เห็นการแปรรูปของนมอย่างหนึ่งซึ่งตอนนี้เราเรียนรู้กันมากนะคะก็คือเนยแข็งที่เรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่าชีสเนี่ย ชีสนี้ก็เหมือนกันค่ะ เป็นการแปรรูปจาก น้ำนมวัว แน่นอนแบคทีเรียกรดแลคติกเป็นตัวผลักดัน ให้เกิด ผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าเนยแข็งหรือชีสขึ้นมา ถ้าหากว่าเป็นชีสประเภทที่เกิดจากการกระทำของจุลินทรีย์นะคะใช้ ตัวหัวเชื้อที่เป็นแบคทีเรียกรดแลคติกในการผลิตนะคะโดยที่ใช้ กรดแลคติกที่แบคทีเรียกรดแลคติกใช้น้ำตาลแลคโตสที่อยู่ในน้ำนมเนี่ยผลิตออกมาแล้วเกิด pH หรือว่าสภาพความเป็นกรดด่างของน้ำนมวัวนั้นลดต่ำลงจนกระทั่งถึงจุดที่ทำให้ โปรตีนในน้ำนมวัวนั้น แข็งตัวตกตะกอนนอนก้นออกมาได้เป็นผลิตภัณฑ์ชีสขึ้นมา ก็จะพบว่า จะมีเชื้อราเข้าไปช่วยในกระบวนการหลังจากการได้ ก้อนแข็งของโปรตีนของนมตกตะกอนออกมาแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าช่วงที่ทำให้มันเกิดการสุกงอมนะคะ เราเรียกช่วงที่เกิดการสุกงอมเนี่ยเราเรียกว่า จุลินทรีย์ ประเภทเชื้อราที่เข้าไปช่วยทำให้ มีอัตลักษณ์ของชีสนะคะออกมาเป็นเส้นสายเพราะว่าราเนี่ยเขาเป็นเส้นเป็นจุลินทรีย์ที่สร้างเส้นใหญ่ ก็จะมีค่ะนะคะก็จะมีเข้ามาช่วยหลังจากแบคทีเรียกรดแลคติกทำการ ผลิตชีสให้ได้แล้วนะคะ ก็จะมีการบ่มต่อมาให้มีเชื้อราเกิดขึ้นอันนั้นก็เป็นประโยชน์ของเชื้อราแล้วก็ยีสต์ที่อาจารย์ต้องทิ้งท้ายเอาไว้ที่เกี่ยวข้องกับการแปรรูปนะคะ วัตถุดิบทางการเกษตรของเราให้เป็นผลิตภัณฑ์อาหารที่มีประโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากมีการใช้กล้าเชื้อ ที่มีคุณสมบัติเป็นโปรไบโอติกนะคะ แล้วก็ มีสุขอนามัย มีหลัก GMP ในการดำเนินการ นะคะผลิตผลิตภัณฑ์เหล่านั้น แล้วนำเอาไป ทดสอบนะคะหรือตรวจสอบ ลักษณะทางจุลชีววิทยาหรือดูว่าจุลินทรีย์มีอยู่ในผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการเหล่านั้นเป็นไปตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์มวลชน นะคะหรือไม่นะคะผลิตภัณฑ์มวลชนก็จะมีผลิตภัณฑ์มวลชนของแหนมผลิตภัณฑ์มผช.ของปลาส้มของส้มฟักอะไรแบบนี้ก็ต้องไปผ่านการตรวจสอบทุกอย่างให้มีความปลอดภัยไม่มีสารพิษ ที่จะก่ออันตรายต่อผู้บริโภคที่ซื้อของเราไปรับประทาน แล้วแน่นอนนะคะ มี รสชาติที่ดีนะคะจากการบ่มหรือจากการช่วยร่วมด้วยช่วยกันของจุลินทรีย์อื่นๆที่เป็นพึงประสงค์ในแต่ละผลิตภัณฑ์ที่ฟอร์มอัตลักษณ์ของผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างไม่เหมือนกันนานาชนิดต่างกันไปนะคะอาจารย์ก็คิดว่า จะจบเรื่องเกี่ยวกับจุลินทรีย์ที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์อาหารหมักดองไว้ณ ที่นี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะที่กรุณาให้การติดตาม นะคะและฟังรายการบรรยายของอาจารย์มาโดยตลอดสวัสดีค่ะ
กลับมาติดตามรับฟังรายการเกษตรอีสานแก้จนได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ทางสถานีวิทยุมก.ขอนแก่นค่ะ